วันนี้วันอาทิตย์เราจะมาเดินดูตลาดบนเมืองที่ลพบุรีกัน เดินมาได้สักพักหนึ่ง คนโล่งมาก เงียบเหงาจริงๆเลยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราเดินไปดูตลาดมโนรากัน ว่ายังมีของขายเยอะอยู่ไหมโอ้โห ตลาดคนก็น้อยมากจริงๆเลย อาจเป็นตลาดนัดวันหยุด เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปในตลาดกันคนน้อยจริงๆเลย เดี๋ยวเราไปช่วยอุดหนุนขนมกล้วยปิ้งยายกัน ยายแกมาขายทุกวันตรงนี้ แต่ก่อนคนเดินเบียดกันเดินไม่ได้เลย ทุกวันนี้ไม่มีคนเลยสรุปแล้วตลาดเงียบจริงๆ กลับกันดีกว่า